ใช่เมั่กี้เลือดแปลงหมูนี่หับไในสารหักนี่พระตะมูลขักหรือได้เนาะได้คนได้เลยมันคือใช่นะบักนี่น่ะมันกินฮอตใกล้ดิฟปุ่ม

อมไม่มีซึมเหมืนกับลานเลโดนโดนมาน่งเี้ยน่มันเายืมนื่อย่างนี้นแหละยำมอกินผู้เดียวก็ซามนึงรำปัปลบาบงเนาะลองสิบองอลองกินบงังเป็นอะไรนี่นะหมโดูดิบ มันขับยัไงวะเข้เาไปเขายังวยแดดนีเลยขานเขานียวยวกากาจ้ามันกนาุโคตรขุนวาอ่ะเค็มๆหน่อยนึงตื่นกัเนเลยอือ แต่แปะบอดมันกินเออบนนี้พูดีแล้วยเนี่ยนั้นชือบลอเกิมีแตะกินครับักเกับคำเ่นบ้านนเนล้ำนะฮเจ้าต้มหม้อ ลายเนขไะลบัวหมูทำขยาดูน้ำหมูแล้วแสบกู่น้ำหมูเรี่ยน้อยก็บังนี่บังก็สุดยอด้ เดืเลยายบาทเป็นน้ำสูแล้วกูจะกินดิน้ใสมันก็นเป็นซิมขมนะเฮ้ยดีมากเลยบบเมื่อ เอาสดแล้วไม่สุดอนตันนั้นนั้นทำไปแล้วไปตามคนขงแลานสงคนวันก็จำเกี่ยว นั้งเดียวเนาะเจ้ากนียังเริ่มไหมใหม่เี่พูดมแม่ามมัน,น,น,น่ะพักนะ